ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้กับสามนอยมัดรวมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ค่ำคือเก่าล่ะค่ะ นี่หลานน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะซ่าอีหลีล่ะค่ะ เอา ว่ากันไปตามหน้างานเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าวได้ก็ส่ำนั้นล่ะค่ะ มีเด็กน้อยพี่น้องนะคะ มีเด็กน้อย ค่ะพี่น้อง อากาศร้อนเนาะค่ะ อากาศร้อน แล้งโพดโพพี่น้องเอ้ย แล้งคักแล้งแน่บ้านแอดนั่น ข้าวแห้งจะตายหมดแล้วล่ะค่ะ ถ้ายังบ่ตกอีกภายใน 1 ถึง 2 อาทิตย์นี่เนาะ คันฮอดปานนั้นเนาะค่ะ บ่เหลือพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ถือว่าแห้งแล้วค่ะ แห้งเลย สำหรับนาแอดแห้งเลย แต่ว่าก็หดตะบกเบิดทีเดียวเนาะค่ะ หดตะบกเบิดทีเดียว แต่นาผู้อื่นเพิ่นว่านาโนนเพิ่นเนาะค่ะ แห้งแต่โดนแล้วว่าซั่น จนกรอบเลย มันก็สิบ่พอ 2 เดือนแล้วบ่พี่น้อง แต่ฝนบ่ตกมานี่ จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ ว่าพายุตัวใดเข้ามาก็บ่ฮอดเนาะค่ะ เพิ่นก็ข่าวว่าพายุอยู่ซุมื้อเอาโลดเนาะพี่น้อง หังบ่เห็นโตพายุจักเทื่อเนาะค่ะ จักฮอดไสพายุก็ได้เนาะค่ะ พายุบ่ว่ามื้อใดก็ได้เนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนามื้อคืนเนาะค่ะ ของเฮาเข้าตัวเน้น แต่ว่าเป็นตัวกลับพี่น้องนะคะ แอดขอเวลาจัก 2 นาทีเนาะค่ะ 65178 สำหรับเลขธูปของเฮาเข้าต่อกันมา 5-6 มื้อแล้วเด้อพี่น้อง สามนอยมัดรวมเนาะค่ะ แอดถ่ายบ่ทัน หมู่อยู่ในกลุ่มเพิ่นได้ทุกมื้อเนาะค่ะ ถ่ายบ่ได้ บ่มีเวลาถ่ายเลยพี่น้องนะคะ พี่น้องอยู่ในกลุ่ม 5 มื้อ 6 มื้อแล้วค่ะ 6 มื้อแล้ว เข้าตัวตรงเมื่อวานกะที่ 78 เนาะค่ะ เมื่อวานเข้าเป็นตัวกลับ บ่ เมื่อวาน 78 เนาะค่ะ เอาตามกันต่อพี่น้อง ธูปจุดได้ 87 เมื่อวานเนาะค่ะ ออก 78 ค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งงานมื้อวานก่อนเนาะค่ะ งานมื้อวานของแอดจิตกับน้องต้า ก่อนจะเข้าไปเบิ่งงานเก่ามื้อวาน เบิ่งสถิติก่อนเนาะค่ะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ กะ หลายสูตรเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางใดก็ได้เนาะค่ะ ก็จับบ่ถืกคือเก่าล่ะค่ะ แต่ละมื้อพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนาของน้องต้าเมื่อคืนหลุดเนาะค่ะ หลุด แต่ของแอดไปเข้าเป็น 93 เมื่อวานนี้เนาะค่ะ งานเมื่อวานน้องต้าลงที่ 7 กับ 9 วันที่ 9 เมื่อวานเนาะค่ะ นอยแรกมาที่ 08457 เนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เนาะค่ะ 08457 ของน้องต้าเข้าที่ 75 ตัวกลับ นอยที่สอง ปกติ 65178 17071 เนาะค่ะ นอยปกติออก 65178 78 มีแต่ 79 เนาะค่ะ 7 มาอีกรอบเนาะค่ะพี่น้อง 78 57 ไป VIP เนาะค่ะ ไปนอย VIP เมื่อวาน 7 บน 7 ล่างเนาะค่ะ 7 บน 7 ล่างที่ 70 แล้วก็ 71 มีแต่ 72 7 มาสี่เทื่อเมื่อวานพี่น้อง สายรูดเนาะค่ะ สายรูดได้กันรัวๆ เลยละเมื่อวานเนาะค่ะ ดีใจนำพี่น้องผู้ที่ได้ตามเนาะค่ะ แม่นแนวทางเฮาเจาะบ่เข้า สายวิ่งสายรูดกะบ่ถือว่าหลุดซะทีเดียวเด้อพี่น้องนะคะ บ่หลุดซะทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็พยายามรูดเอาเนาะค่ะ ถึงมันจะได้หน่อยแต่แอดว่ามันชัวร์ ได้ทุกมื้อก็เอาแล้วค่ะพี่น้อง เฮาเฉลี่ยรายวันเฮาเฮ็ดงานเอาเนาะค่ะ ไปที่ของแอดเมื่อวานเลขติดบนล่างวางที่ 062 นอยแรกบ่มี นอยสอง 65178 บ่มี 062 นอยสามจังมี 0 เทื่อเดียว 6 และ 2 ไม่มาไม่เกิด 6 ไปหลักร้อยบ่เอาเนาะค่ะ 6 ไปหลักร้อย ค่ะ วิ่งรูด 0 กับ 8 ของแอดเนาะค่ะ มาน้อยแรก 084 0 ไปหลักร้อยบ่นับดอกเนาะพี่น้องเนาะ 84 เฮาบ่มี ไปน้อยปกติ 65178 เนาะค่ะ 65178 เข้าตัวกลับพี่น้องเนาะค่ะ เข้าที่ 87 ไปน้อย VIP 17071 เข้าตัวกลับอีกพี่น้อง 07 เนาะค่ะ เขาก็ว่า 8 มาเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ 0 กับมาเทื่อหนึ่งที่ 07 เลยเนาะค่ะ จับคู่ได้ที่ 07 เนาะค่ะ แนวทางของเฮาจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง จับของแอดกับของน้องต้าวินกันก็คือได้ 07 เนาะค่ะ เมื่อวาน 07 แล้วก็ 78 พี่น้อง มันมีสองเซียนหนึ่งเนาะค่ะ ถ้ามื้อวานถ้าจับก็คือได้สองคู่ ซ่อมเบิ่งมื้อนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ซ่อมเบิ่งนำแหน่เด้อค่ะ มันเคย ตะกี้แต่แอดบ่มีเซียนสารคามมาวางนำนะ จับวินกันได้เลยเนาะค่ะ สูตรตะกี้เนาะ มันก็คือว่าละสูตร มันเฮาก็เปลี่ยนสูตรไปนำเรื่อยๆ เนาะค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยพี่น้องค่ะ วันนี้ของแอดวางเลขติดบนราง 517 พี่น้องนะคะ ที่ 517 เนาะค่ะ 517 แล้วก็เลขวิ่งรูดแอดวาง 9 กับ 7 วันนี้พี่น้อง 9 กับ 7 จับคู่ 98 90 78 จะมาอีกบ่ 70 จะมาอีกบ่ สามตัวหางเดียวคือ 597 แอดกะจุดธูปพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง หลังนอยพิเศษออก มาเป็นเรื่องบังเอิญพี่น้อง เข้ามา 5-6 วันนี่ เข้ารอบปกติ ไปออกวีพีมื้อเดียวแต่มื้อ 61 นั่นล่ะพี่น้อง นอกนั้นปกติหมดเลยเนาะค่ะ แอดก็บ่มีเวลาอีหลีพี่น้อง จักแอดสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ เวลาอยู่เลี้ยงหลานน้อยเกิดใหม่ๆ พี่น้อง คิดเบิ่งแล้วว่ามันจะยากส่ำใดเนาะ ก็เลยบ่มีเวลา ยากส่ำใดก็เฮ็ดได้ ถ้าเวลาเฮาบ่ล้านพี่น้อง อันนี้หลานน้อยไห้ <laughs> โอ้ย มันเอาลงก็บ่ได้พี่น้องเนาะค่ะ ชีวิตมันต้องสู้เนาะ ถ้าบ่เลี้ยงเขาก็ทำมาหากินบ่ได้เนาะค่ะ แต่ละงานแต่ละอย่างเฮาก็ต้องหารายได้เข้าหลายๆ ทางเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเข้าทางหนึ่งทางเดียวบ่พอบ่ทันพี่น้อง ได้เท่าใดก็ต้องเอาไว้ก่อนเนาะค่ะ ได้เท่าใดเฮาก็ต้องคว้าต้องหาเนาะค่ะ หลายๆ หม่องเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ พี่น้องเข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ยอดดูก็ตกพี่น้อง แนวทางสามนอยเฮาก็เดินอยู่เนาะค่ะ ลาวพัฒนาก็ใช่ว่าจะหลุดขนาดนั้น มันเป็นนำจังหวะนำดวงเนาะพี่น้องเนาะค่ะ แอดก็ได้แต่ขอพี่ขอน้องเนาะค่ะ เข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นแหน่เด้อพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ